สบายดีท่านผู้ชมเมืม่อนี้เราจะมาสั่งสองซ้ำห้องในแอป YouTube ที่หลายๆคนอาจบ่ฮูในแอป YouTube เดียวเฮาสามารถสั่ง่องได้หลายๆซองเฮามาเข้าทางแอป YouTube กันเลยจำแอป YouTube มาหอดนา u t u b e แล้วเฮาสามารถเข้าทางสื่อทางทงเบื้องขั้วมือเข้าไปเลยเฮามาสั่งสลับบัญชีทางขาง กรุณาลดถาอีกแป๊บหนึง่งนี่คือสองคองขาเจ้า่ร้สั่งไลยๆสองแล้วเฮาสา้างมาจางสองไม่ได้มาจำทั้งข่างเทิงตู้ขีดขีดข่างเทิงจำกันเลยการุณาลดถาแป๊บหนึง่งตอนนี้ เอาสั่งส่องจับมองสร้างส่องสำหรับตัวเองซื้อซื้อแล้วแต่ท่านผู้ชมจะใส่ใส่แบบใดก็ได้แล้วแต่ใจมากแต่ข้าพเจ้าจะใส่แบบนี้พิมพ์ไปเลย ชื่อและนมสกุลใส่แบบใดกระได้แล้วแต่ท่านผู้ชมใส่ซื้อของตัวเองก็ได้แต่ครับพเจ้าจะใส่แบบนี้ก้นต้นต่อไปถัดไปเลยและใส่วันเดือนปีเกิดวันเดือนปีเกิดแล้วแต่ท่านผู้ชมจะใส่วันเดือนปีเกิดของตัวเองครับพเจ้าจะใส่แบบนี้เดือนแล้วแต่ข้าพเจ้าจะใส่เดือนกอลกุศปี แ,แต่ท่านผู้ชมจะใส่ครับเจ้จะใส่แบบนี้แล้วเพศยิงหรือใส่เราสามารถเลือกได้ครับจะ้จะใส่ยิงถัดไปเลยตอนนี้เราสามารถเลือก Gmail ได้ก็ได้ตัวขังเทิงขังลุมครับเจ้าจะเอาตัลุมจําไปเลย ตอนนี้ใส่รหัสผ่านรหัสผ่านจังไดก็ได้แล้วแต่ทานผู้ชมจะใส่ค่ะพีเจ้าจะใส่แบบนี้เอาพิมพ์พิมพ์มตัวหนังสือแล้วกะ็ตัวเลขหกตัวพิมพ์ไปเลยกัดตอนต่อไปรอดทา ตอนนี้ใส่ไม้เล็กโทรศัพท์ท่านผู้ชมจะใส่หรือบ่อใส่ก็แเรล้วแต่แต่ข้าพเจ้าจะบ่อใส่เอาไมาจำขามเลยนี่คือส่องที่สางใหม้ในตอนนี้ขัดตอนต่อไปเลยถัดไปถือว่าเอาสางสำเร็จแล้วตอนนี้ยอมับกรุณาลดท่าแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ถือว่าขั้นตอนสุดท้ายแล้วแล้วแล้วการุนารอดถาแป๊บหนึ่งสัญญาณบอคอยดีถัดโต่อไปเลยถัดไปถือว่าสุดท้ายแล้ว เราสามารถได้สองไม่แล้วพร้อมใส่บริการ Gmail, Google, บัญชีใน YouTube แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเขดคนเก็บต่อไปนี่คือสองไมของเรา ทำคอขอบใจ